สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดีแชนแนล นำเรื่องราวความเชื่อดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ใครมีบ้านต้องฟัง จำไว้ให้ดี 5 อย่างนี้ ห้ามทำในบ้านเด็ดขาด กระทบชีวิต ส่งผลร้าย การงานล้มเหลว การเงินติดขัด ซวยแก้ไม่ตก โชคลาภหนีหาย ท่านผู้ฟังครับ การจัดที่อยู่อาศัยให้น่าอยู่ และถูกต้องตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนั้น นอกจากผู้ที่อยู่อาศัยจะรู้สึกสบายกาย สบายใจแล้ว ยังเป็นการช่วยปรับสมดุล เสริมดวงและเสริมโชคลาภให้กับสมาชิกภายในบ้านได้อีกด้วย มีหลายคนครับที่ต้องเจอกับปัญหาชีวิต แต่ไม่ว่าจะแก้อย่างไรก็ไม่ดีขึ้นเลย แล้วสุดท้ายก็พบว่าเกิดจากการจัดบ้านไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนั่นเอง ครูบาอาจารย์ท่านจึงเมตตาแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับสำหรับการปรับฮวงจุ้ยเพื่อเสริมความเฮงในทุกๆวัน โดยท่านได้แนะนำไว้ทางข้อควรปฏิบัติและข้อห้าม ซึ่งมีดังนี้ครับ อย่างที่ 1 จะปิดประตูขัดขวางการไหลของพลังงานด้านบวก ครับว่ากันว่าประตูบ้านเปรียบเสมือนทางเข้าของพลังงานด้านบวก ที่จะเข้ามาไหลเวียนในตัวบ้าน ดังนั้นจึงไม่ควรที่จะปิดประตูบ้านตลอดเวลา เนื่องจากจะเป็นการปิดกั้นพลังงาน โดยแนะนำให้เปิดประตูหน้าบ้านในช่วงเวลากลางวัน แต่จะปิดเป็นประตูมุ้งลวดเอาไว้ก็ได้ เพื่อให้เกิดการถ่ายเทพลังงาน เกิดการไหลของอากาศภายในตัวบ้านก็ได้ นอกจากนี้แล้วนะครับ ท่านยังสามารถเสริมให้พลังงาน โชคลาภเข้าสู่ตัวบ้านได้ ด้วยการนำดอกไม้หรือเครื่องประดับสีแดง มาตั้งไว้บริเวณหน้าประตูบ้านของท่านก็ได้เช่นกันครับ อย่างที่ 2 จะเก็บของพังของเก่า ปล่อยบ้านให้รก กระทบชีวิตคนในบ้าน ครับ ความรกและสกปรก นับว่าเป็นพลังงานที่ไม่ดีเลย ที่ทำให้คนในบ้านเกิดความไม่สบาย ดังนั้นการจัดระเบียบบ้าน คือขั้นตอนแรกในการสร้างพลังงานบวก และเป็นขั้นตอนสำคัญในการจัดบ้านตามหลักฮวงจุ้ยที่ถูกต้อง เพื่อสร้างพื้นที่ไหลเวียนของพลังงานด้านบวก นอกจากจะจัดระเบียบของสิ่งของภายในบ้านแล้ว สิ่งของที่ไม่ได้ใช้หรือชำรุดเสียหาย ก็ไม่ควรเก็บเอาไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟที่ไม่ติด โซฟาที่ขาด แจกันร้าว หรือจานบิน เพราะเป็นสิ่งของที่มีสภาพไม่สมบูรณ์ มันจึงส่งผลให้ชีวิตไม่ราบรื่น พบเจอแต่ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ นั่นเองครับ อย่างที่ 3 จะตั้งกระจกสะท้อน อาจทำให้โชคลาภหนีหาย ครับภายในบ้าน หลายคนเลือกตั้งกระจก เพื่อทำให้ห้องดูกว้างขวางขึ้น เพื่อความสว่างของห้อง และให้ความรู้สึกโล่งสบายไม่อึดอัด แต่การวางกระจกหากไม่ถูกตำแหน่ง สะท้อนสิ่งที่ไม่สวยงามภายในบ้านแล้ว ก็อาจส่งผลที่ตรงกันข้าม ดังนั้น การวางกระจกที่ถูกหลักแบบง่ายๆ คือไม่ควรสะท้อนวัตถุที่มีพลังงานไม่ดี เช่นถังขยะ หรือชักโครก ไม่ควรตั้งกลางบ้านหรือห้องรับแขก เพราะจะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัด ไม่ควรตั้งหันหน้าหาประตูบานใดบานหนึ่ง เพราะจะสะท้อนโชคลาภออกจากประตูบานนั้น อย่างที่ 4 จะเก็บของใต้เตียง ครับ ต้นเหตุรบกวนพลังงานดีในห้องนอน เข้าสู่ห้องนอน อันเป็นห้องสำคัญที่สุดของบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ยนั้น ห้องนอน ถือเป็นสถานที่แห่งการฟื้นฟู สร้างสมดุลและความสุข ดังนั้นสิ่งของภายในห้อง จะส่งผลเชื่อมโยงกับพลังงาน และสภาพจิตใจของผู้อยู่อาศัย โดยสิ่งที่ต้องระวังสำหรับห้องนอนนั้น คือการเก็บสิ่งของที่มีพลังงานมากเกินไป เอาไว้ใต้เตียงนอนครับ นอกจากจะรบกวนพลังงานที่ดี อย่างพลังงานซี่ รวมไปถึงการรบกวนการหลับนอน ทำให้พักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเอง ตัวอย่างเช่น รองเท้า กระเป๋าเดินทาง หนังสือ รูปภาพ เหล่านี้เป็นต้นครับ และอย่างที่ 5 จะวางรูปครอบครัวในห้องนอน ท่านผู้ฟังครับ อีกหนึ่งสิ่งในห้องนอน ที่คิดว่าหลายๆคนที่น่าจะมีไว้ นั่นก็คือ รูปถ่ายครอบครัว ที่สื่อได้ถึงความรัก ความอบอุ่น และความทรงจำที่ดี แต่หากมองตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนั้น การมีรูปภาพครอบครัว ที่ประกอบด้วยเด็กหรือญาติ จะทำให้นึกถึงภาระหน้าที่ และส่งผลให้พักผ่อนได้ไม่เต็มที่ ดังนั้น จึงแนะนำว่าในห้องนอน ควรวางภาพถ่ายของคุณ และคู่สมรสเท่านั้นจะดีที่สุดครับ ท่านผู้ฟังครับ กับ 5 อย่างต้องห้าม ดังที่กล่าวมาแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านย้ำว่าอย่าทำเด็ดขาด แต่คนที่จะทำ3สิ่งต่อไปนี้ บ้านจะดีมีมงคลครับ อย่างที่ 1 เสริมสมดุลธาตุทั้ง 5 เพิ่มพลังบวกให้ทุกมิติชีวิต พื้นฐานของสิ่งที่สร้างสมดุลให้ชีวิต และสิ่งแวดล้อมตามหลักฮวงจุ้ย นั่นก็คือตัวแทนของธาตุทั้ง 5 ครับ ซึ่งประกอบด้วยธาตุไม้ สื่อถึงพลังจินตนาการและความสร้างสรรค์ ธาตุดิน สื่อถึงความมั่นคงและความสงบนิ่ง ธาตุโลหะ สื่อถึงความแข็งแกร่ง ธาตุไฟ สื่อถึงแสงสว่างและความสวยงาม ธาตุน้ำ สื่อถึงความสงบและสติปัญญา ครับ จึงไม่แปลกเลย ว่าการเสริมฮวงจุ้ยอย่างง่ายๆ คือวัตถุที่สื่อถึงธาตุต่างๆ และนำมาเสริมสมดุลให้กับตัวบ้านตามมุมต่างๆ โดยอาจจะเลือกชามที่เต็มไปด้วยก้อนกรวด และมีน้ำหล่อเลี้ยงภายใน หรือจะเป็นน้ำพุ น้ำตกขนาดเล็ก ที่จะสามารถนำมาเสริมพลังงานธาตุได้นั่นเองครับ อย่างที่ 2 ลดพลังงานลบด้วยพลังงานของธรรมชาติ ครับ นอกจากเสริมสมดุลธาตุทั้ง 5 แล้ว เรายังสามารถสร้างความรู้สึกสงบ สร้างความพึงพอใจ และลดอารมณ์ด้านลบได้ ด้วยการนำพลังงานจากธรรมชาติเข้าตัวบ้านได้ เช่นเปิดรับแสงจากธรรมชาติ เปิดประตูหน้าต่าง เพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ เฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากไม้ การนำต้นไม้ หรือภาพวาดของธรรมชาติ เข้ามาตกแต่งภายในบ้าน ที่สำคัญ การนำต้นไม้มาตกแต่งภายในบ้านนั้น นอกจากจะนำพลังงานที่ดีเข้าสู่บ้านแล้ว ยังสามารถเลือกไม้มงคลเสริมโชค หรือหาต้นไม้ที่มีคุณสมบัติ ในการช่วยฟอกอากาศภายในบ้านได้อีกด้วยครับ และอย่างที่ 3 ชะลอพลังงานซี่ กักเก็บพลังงานบวกให้ตัวบ้าน ในศาสตร์ของฮวงจุ้ยนั้น นอกจากพลังงานบวกแล้ว จึงมีพลังงานซี่ หรือสิ่งที่จะไหลเข้ามาสัมผัสกับทุกสิ่งภายในที่อยู่อาศัย เป็นสื่อที่จะนำพาพลังงานอื่นๆเข้ามา และจำเป็นอย่างมากครับ ที่จะต้องให้พลังงานซี่นี้ ไหลเวียนในรูปแบบคดเคี้ยว เพื่อให้ตัวบ้านเก็บพลังงานบวกไว้ได้มากที่สุด ซึ่งสามารถจัดทำได้ง่ายๆครับ โดยจะเป็นการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ กั้นระหว่างประตูหน้าบ้านและหลังบ้าน เพื่อเก็บพลังงานซี่ไว้ในบ้าน การแขวนโมบายคริสตัลเหลี่ยม ทรงคล้ายเพชรพลอย หน้าประตูบานใดบานหนึ่ง การปลูกพรมเพื่อชะลอการไหลของพลังงานในพื้นที่โล่ง และการปลูกต้นไม้มงคลไว้ภายในบ้าน ซึ่งต้นไม้ที่จะนำมากล่าวถึงในวันนี้ คือต้นทองอุไรครับ ซึ่งทองอุไรนี้เป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก สูงได้ประมาณ 1-4 เมตร มีดอกสีเหลืองทองอร่าม ที่ออกดอกได้ชื่นชมกันตลอดทั้งปี แม้จะเป็นไม้ที่สามารถทนแดดทนแล้งได้ และเจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อน แต่ต้นกำเนิดของทองอุไรนี้ ก็ไม่ได้เป็นพันไม้ของไทยตั้งแต่แรกเริ่ม เดิมทีต้นไม้ชนิดนี้ พบได้มากในแถบประเทศสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และตอนเหนือของอาร์เจนตินา และหมู่เกาะเวสต์อินดีส จากนั้นก็ได้แพร่กระจายขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ และนิยมปลูกกันตามประเทศเขตร้อนต่างๆ ทั่วโลก ซึ่งรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยครับ โดยในประเทศไทยนั้นพบว่า มีการนำมาปลูกตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว และใช้ปลูกเป็นไม้ประดับบ้าน เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล ท่านผู้ฟังครับว่ากันว่า ความเชื่อเกี่ยวกับการปลูกทองอุไรนั้น ทองอุไรเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง ที่มีกลิ่นหอมอ่อนๆรูปทรงเป็นช่อ เป็นรวงงดงามและทนแดดได้ดี คนโบราณเชื่อว่า ทองอุไรจะเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองร่ำรวยมั่งคั่งสมดังชื่อทองอุไร และอีกชื่อหนึ่งของทองอุไร ก็คือดอกสร้อยทอง ซึ่งถือได้ว่า เป็นมงคลนามด้วยเช่นกัน นอกจากความเชื่อในเรื่องของเงินเงินทองทองแล้ว ตามชื่อไม้ล้มลุกนี้แล้ว ยังเชื่อกันว่า ทองอุไร จะเสริมวาสนาบารมี ช่วยผู้ปลูกไม้นี้ ได้มีเกียรติมีลาภสูงส่งอีกด้วย นอกจากนี้ จะเป็นไม้มงคลประจำคนที่เกิดวันพุธด้วย ทองอุไร ขึ้นชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ที่ปลูกง่ายโตง่าย เกิดขึ้นเองได้ง่าย แต่ต้องอยู่ในสภาพพื้นที่ที่เป็นเขตร้อน ดังนั้น จึงนิยมปลูกเพื่อประดับตกแต่งตามท้องถนนเพื่อดูสวยงาม หรือปลูกตามแนวรั้วบ้าน การปลูกต้นทองอุไรนี้ สิ่งที่จำเป็นต้องคำนึงถึง คือต้องให้ต้นไม้ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ นอกจากเรื่องพื้นที่แล้วนะครับ ก็ยังมีตำแหน่งในการปลูกทองอุไร ตามความเชื่อของคนโบราณ ที่จะช่วยเสริมความมั่งคั่ง ควรปลูกทองอุไร ไปทางทิศเหนือของตัวบ้านครับ โดยให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ลงมือปลูก ซึ่งจะช่วยเกื้อหนุนและส่งเสริมดวงชะตา ให้กับเจ้าของบ้านได้ดี แต่ถ้าทิศเหนือเป็นทิศที่อยู่ทางด้านหลังของตัวบ้านพอดี และไม่มีพื้นที่ปลูกได้ในบริเวณหลังบ้าน ก็สามารถปลูกหน้าบ้านได้ แต่ให้เฉียงหรือค่อนไปทางทิศเหนือเป็นหลัก ท่านผู้ฟังครับ หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโม ท่านเมตตาสั่งสอนว่า จะทำอะไร ให้ทำด้วยความศรัทธา ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยความเคารพ ทำด้วยจิตที่สงบ ทำด้วยความถูกต้อง ถึงจะได้ผลดีครับ
ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ